สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับรายการไขความรู้จากครูกรมศิลป์ที่เป็นรายการจะนำท่านผู้ชมนะคะ ไปทำความเข้าใจและ งานของมรดกศิลปวัฒนธรรมของกรมศิลปากร โดยในวันนี้ค่ะจะนำพาทุกท่านนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวข้องนะคะ เกี่ยวกับช้างมงคลค่ะ เราจะไปทราบถึงลักษณะ ของช้างแล้วก็ตระกูลนะคะของช้างมงคลว่ามีอย่างไรบ้างค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติค่ะ จากคุณศิวพรเฉลิมศรีนักภาษาโบราณชำนาญการพิเศษสำนักหอสมุดแห่งชาติ มาเป็นผู้ให้ข้อมูลในวันนี้ โดยมีดิฉันกมลชนกพรภาสกร นักวิชาการโสตทัศนศึกษา กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณศิวพรค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
คราวนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยนะคะทราบถึงเกี่ยวกับ ช้างโบราณที่เราพบในตำราเอกสารโบราณนะคะ ว่ามีอย่างไรบ้าง
ค่ะ
อย่างอื่นอยากจะเรียนถามนะคะว่า ตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยค่ะช้างเนี่ยค่ะมีความสำคัญอย่างไรอะค่ะกับคนไทยหรือมีความเกี่ยวเนื่องหรือผูกโยงกันยังไงบ้างอะค่ะ
ค่ะ ช้างจริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ เราเจอภาพเขียนสีอย่างเช่น ผาแต้ม
ค่ะ
เราก็จะมีภาพช้างอยู่ที่วาดอยู่ที่เชิงผา เพราะฉะนั้นก็คือช้างไม่เคยแบบห่างหายไปจากสังคมมนุษย์เลย
อืม
ทีนี้ถ้าหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะในจารึกพ่อขุนรามคำแหง
ค่ะ
ก็จะมี เรื่องเกี่ยวกับว่าที่พ่อขุนรามคำแหงชนช้างกับขุนสามชน
อืมค่ะ
อันนี้ค่ะก็จะเห็นว่าช้างเนี่ย ใช้เหมือนเป็นยุทโธปกรณ์อย่างหนึ่งในการสงครามก็คือ เหมือนช่วยในการศึกสงครามด้วยแล้วก็เวลาเราไปตีเมืองต่างๆหรือว่าเราขยายอาณาเขตของประเทศอย่างเงี้ยของเมืองในสมัยนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็คือช้างจะมีส่วนสำคัญที่จะช่วยตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นยุทโธปกรณ์ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือเหมือนรถถังใช่ใช่
รถถังใช่ไหมคะอืมค่ะ
ก็คือเขาก็มีหน้าที่ว่าอาจจะขนสัมภาวุธ
ค่ะ
ขึ้นบนหลังหรือจะมีตำแหน่งช้างต่างๆในกองทัพ ทีนี้ช้างเนี่ย นอกจากว่าจะมีความสำคัญก็คือเหมือนเป็นอาวุธลับอย่างหนึ่งของในการทำศึกสงคราม นอกจากการสงครามแล้วเนี่ยก็ยังมีหลักฐานที่ว่าในสมัยรัชกาลที่2เนี่ยในพระราชพงศาวดารมีการส่งช้าง ไปขายที่อินเดีย
ค่ะอ๋อค่ะ
ก็คือเหมือนเป็นทางด้านเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจอีกรูปแบบหนึ่งนะคะอืม
อีกแล้วก็อีกอันนึงก็คือเหมือนในสมัยรัชกาลที่4ก็มีการมอบช้างให้พระเจ้านโปเลียนที่3 ก็คือเป็น
ค่ะ
เครื่องบรรณาการ ก็เป็นทางการทูตอีกเพราะฉะนั้นช้างก็คือเหมือน อยู่คู่กับคนไทยมานาน กระทั่งธงชาติก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นธงไตรรงค์ก็เป็นธงช้าง
ค่ะ เป็นธงช้างมาก่อนนะคะอืม
ใช่ค่ะเป็นช้างเผือก มาก่อน
ค่ะอืม
ค่ะ อันนี้ก็คือเลยจะเห็นว่าช้างเนี่ยมีความสำคัญเพราะฉะนั้นใน สมัยก่อนเนี่ย ช้างเนี่ยการเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับช้างก็คือจะอยู่ใน เป็นแวดวงจำกัดเพราะว่าถือว่าเหมือนช้างมีความสำคัญมีคุณประโยชน์กับประเทศชาติทีนี้ก็จะมีการ มีพระราชกำหนดในสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยคือห้ามไม่ให้ผู้หญิงศึกษาเรื่องช้าง
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็การศึกษาเรื่องช้างเนี่ยก็จะอยู่เฉพาะในแบบ กรมคชบาลหรือว่าเป็นครูช้างเป็นหมอช้างควานช้างผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเท่านั้น จะไปเผยแพร่ มาก
ถ่ายทอดวิชาความรู้อ๋อค่ะอืม
เป็นแบบ worldwide ก็ไม่ได้ ค่ะเพราะว่า เนื่องจากว่ามันมีความสำคัญ มันเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงของประเทศขนาดนั้นเขาก็เลยว่าต้องจำกัดเพราะฉะนั้นการถ่ายทอดในวิชาทางช้างเกี่ยวกับช้างเนี่ยมันก็อยู่ในแวดวงที่จำกัดส่วนใหญ่อะเขาก็จะ
อืม
ถ่ายทอดกันตามสายตระกูล
ค่ะอืม
ค่ะก็คือมันก็เลยไม่ได้แพร่หลายเพราะฉะนั้นวิชาช้างเนี่ยถ้าพอเวลาเรา ลดการใช้งานแล้วอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีอาวุธมีเครื่องจักรที่ทันสมัยเข้ามาในการสู้รบหรืออะไรช้างก็คือค่อยๆลดความสำคัญลงใช่ค่ะ
ลดบทบาทลง อืม ค่ะ
ก็คือ วิชาเกี่ยวกับช้างนี่ก็เลยแบบเหมือนกับมีน้อยลงแล้วก็กลัวว่าจะสูญไป
อืมค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นความสำคัญ
ก็คือแบบว่าพอเนี่ยเราคนในอดีตก็ได้มีการบันทึกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รูปลักษณะต่างๆเป็นตำราคชศาสตร์ค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างตำราเนี่ยค่ะเริ่มมีขึ้นมาตั้งแต่ในสมัยไหนคะพี่เจี๊ยบ
จริงๆตำราคชศาสตร์เนี่ยค่ะเรารับอิทธิพลมาจากของอินเดีย
ค่ะอืม
ค่ะ ตำราคชศาสตร์เนี่ยจะแบ่งเป็นสองคัมภีร์ในคชศาสตร์นะคะก็จะมีตำราคชลักษณ์ซึ่งจะบอกเกี่ยวกับการกำเนิดของช้างลักษณะของช้าง ตระกูลต่างๆมีทั้งช้างแบ่งเป็นช้างมงคลกับช้างลักษณะไม่มงคล
อ๋อ
ค่ะทุลลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะกับอีกอันนึงก็คือจะเป็นวิชาคชกรรม ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับช้างทั้งหมดก็คือตั้งแต่ ได้จับช้างการจับช้างการได้ช้างมาเราก็จะต้องทำพิธีกรรมยังไง
อ๋อได้
การผูกเชือกการนุ่งกระทั่งนุ่งผ้าขี่ช้าง
อ๋อค่ะอืม
ค่ะก็จะมีบอกหมดอย่างละเอียดอะค่ะอันนี้ก็คือเป็นที่มาของตำราช้าง
ค่ะ อืมค่ะก็จะมีการจดบันทึกรายละเอียดทุกขั้นตอนไว้อะนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ก็คือเรา หลักฐานที่เรามีณปัจจุบันที่หอสมุดแห่งชาติเราเก็บไว้เนี่ยค่ะมัน
ค่ะ
ในอยู่ในสมัยไหนคะพี่เจี๊ยบ
ที่เราเก็บรักษาอยู่มันเป็นหนังสือสมุดไทยอะนะคะ
ค่ะ
จำนวนเป็นร้อยกว่ารายการเลยก็คือที่เกี่ยวกับเรื่องช้างก็คือจะเป็นหนังสือสมุดไทยใน
อืม
หมวดตำราหมู่สัตวศาสตร์
อืม
ค่ะก็คือ จะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นสมัยรัตนโกสินทร์ ตอนต้น ค่ะก็คือเหมือนจดบันทึกแล้วคัดลอกกันต่อๆกันมาค่ะ
ค่ะอืมค่ะแล้วอย่างในตำราช้างเนี่ยค่ะมีช้างแบ่งเป็นกี่ตระกูลนะคะแล้วลักษณะแต่ละตระกูลมียังไงบ้างอะคะ
ช้างเนี่ยนะคะก็คือจะแบ่ง ออกได้เป็น4ตระกูลนะคะตามเหมือนเทพเจ้าที่ทรงสร้างอะค่ะ ก็อย่าง ช้างนะคะก็อย่างช้างตระกูลแรกอิศวรพงศ์ก็คือเป็นพระอิศวรเนรมิตให้เกิดช้างตระกูลนี้แล้วก็มีพรหมพงศ์ก็คือเป็นพระพรหมเนรมิตให้เกิดตระกูลพรหมพงศ์แล้วก็มีวิษณุพงศ์
อืม
แล้วก็มีพระอัคคณีเนรมิตให้ก็เป็นอัคคณิพงศ์ก็คือเป็นชื่อตามเทพเจ้าที่เราต้องแบ่งเป็นตระกูลเนี่ยค่ะก็คือ แต่ละตระกูลเนี่ยช้างเขาจะมีลักษณะเฉพาะของตระกูลทีนี้แล้วก็มีอุปนิสัยที่ต่างกันมันก็คือจะมาเกี่ยวพันกับในการฝึกฝนเขาเมื่อเวลาเราได้ช้างแต่ละตระกูลมาเนี่ย นิสัยประจำตระกูลเขาเป็นยังไงเราจะได้ฝึกเขาให้สามารถที่จะมาใช้งานได้คือเหมือนรู้นิสัยใจคอกันเราก็เลยจะได้แบบเลี้ยงง่ายผูกพันง่ายใช้งานง่ายอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้อย่างในตระกูลอิศวรพงษ์เนี่ย ก็คือเป็นช้างที่พระอิศวรเนรมิตขึ้น
อืม
เขาก็จะมีลักษณะเฉพาะตระกูลเขาอย่างเช่นก็คือผิวกายเขาก็คือจะเป็นสีดำสนิทงาจะอวบ แล้วก็งอนเสมอกัน แล้วก็จะมีเท้าทั้งสองข้างก็คือจะใหญ่น้ำเต้ากลมแล้วเวลาเดินก็จะหน้าเชิดอกใหญ่ นะคะก็คือจะแบ่งได้เป็น8หมู่ ของลักษณะอิศวรพงษ์ทีนี้ที่เด่นสุดก็คืออ้อมจักรวาลก็คืองาเขาจะไปอ้อมไป งาด้านขวาจะอ้อมไปกอดงวงไปกอดงาด้านซ้ายด้วยก็คือเหมือน
อ๋อจะอ้อมไปค่ะ
โอบไป
ค่ะโอบงวงไว้ค่ะอืม
โอบงวงค่ะแล้วก็ คันธหัตถ์เป็นอย่างเงี้ยค่ะอ้อมจักรวาล
ค่ะอ๋อจะเป็นลักษณะอย่างงี้
ค่ะก็คือใช่กันทหัตถ์ก็คือสลับกันอ้อมจักรวาลเป็นขวาไปซ้าย
อ้อมซ้ายอ้อมขวา
กันทหัตถ์ก็คือขวา
ค่ะ
ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายสลับกัน ค่ะ อย่างเงี้ยกันทหัตถ์แล้วก็ต่อไปคือจะเป็นตระกูล พรหมพงศ์ก็คือเป็นพระพรหมเนรมิตขึ้น ทีนี้พระพรหมเนรมิตขึ้นเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ประเภทก็คือจะเป็น ช้าง8หมู่ก่อนช้าง8หมู่นี่ก็คือช้างที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุเป็นคติ
ค่ะ
เป็นช้าง8หมู่ที่ประจำอยู่แต่ละทิศรอบเขาพระสุเมรุอย่างหนึ่งแล้วก็มี ช้างอีก10ตระกูลที่โดดเด่นก็คือเป็นช้างฉัตรทัน พระยาฉัตรทัน
อืม
ใน สมัยพระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นช้างเป็นพระก่อนที่จะเป็นพระพุทธ ก่อนที่จะเป็นพระพุทธเจ้าใน ตอนปัจจุบันนะคะก็คือ จะเป็นช้างฉัตรทันกับช้างอุโบสถสองตระกูลนี้เท่านั้นคือก็อยู่ในตระกูลพรหมพงศ์
ค่ะอืม
ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อนี่นะคะภาพที่เห็นนะคะชัดๆค่ะ
อย่างที่เห็นเป็นพญาช้างฉัตรทันมีภาพให้เห็นนะคะ ลองดูแล้วก็มีช้างอุโบสถ ก็คือถ้าเป็น ที่เด่นอยู่ในตระกูลนี้ค่ะ คร่าวๆทีนี้ต่อมาเป็นช้างตระกูลวิษณุพงศ์ ก็คือจะเป็น ช้างที่ ขนเกรียนออกจะสีทองแดงหน่อยลักษณะเขาก็จะ อาจจะงวงยาวแล้วก็แบ่งได้เป็น8หมู่ ก็คือเป็นช้างอัฐคต
อืม
ที่โดดเด่นก็คือที่เราคุ้นๆก็คือสังฆทัต สังฆทัตก็คือร้องได้2เสียง ตอนเช้าจะร้องเป็นเสียงเสือ
อ๋อค่ะ
ตกบ่ายจะร้องเป็นเสียงไก่ขัน
ค่ะ อ๋ออืม
ค่ะแล้วก็มีดามหัสดิน
ค่ะ
ก็คือจะเป็นช้างที่สีทองแดง ที่เรารู้จักกันนะคะก็คือจะเป็นเกี่ยวกับช้างแห่งชัยชนะ อย่างช้างในตระกูลนี้ก็คือนิสัยเขาก็ชอบให้เวลาฝึกสอนให้ทำเบาๆอย่าทำรุนแรง
อืมนุ่มนวลนะคะค่ะจะเชื่อฟัง
นะคะก็จะเชื่อฟังใช่อย่างแต่อย่างอิศวรพงศ์เขาก็จะฉลาดเขาจะ
ค่ะอืม
รู้ได้เองด้วยบางที ค่ะทีนี้มา เนี่ยค่ะเห็นไหมเอ่ยช้าง
นี่คือตามภาพที่เป็นสังฆทัตนะคะอืม
สังฆทัต ค่ะอันนี้ตามพระหัสดินก็คือจะมี
จะผิวกายออกเข้มๆค่ะทองแดง
สีออกทองแดง ต่อมาตระกูลสุดท้ายก็คือช้างตระกูลอัคนิพงศ์ ก็คือจะ อาจจะ ผิวเขาอาจจะกระด้างกว่าตระกูลอื่นๆขนกายเขาก็จะหยาบหน่อยนี้แล้วก็ จะแบ่งได้เยอะมากอันนี้จะมีทั้งหมด47หมู่ ค่ะแล้วก็ช้างในตระกูลนี้ก็จะชอบให้ อะไรนะใช้กำลังนิดนึงต้อง
อ๋อเหมือนที่มีควาญมีหงอกมีของอย่างงี้ใช่ไหมคะพี่เจี๊ยบค่ะ
<laughs> ใช่ต้องทำให้หนักๆหน่อยถึงจะเชื่อฟัง
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะก็คืออันนี้ที่เขาแบ่งเป็นตระกูลเนี่ยก็เพราะว่า
อืม
มันจะแบบมีผลมากับการต้องฝึกช้างว่านิสัยแต่ละประจำตระกูลเขาก็มีอยู่
อืมแต่ละพงแต่ละตระกูลใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่นอกจากลักษณะของเขาแล้วเนี่ยก็คือจะเกี่ยวพันกับในเรื่องที่เราต้องฝึกฝนเขา
ค่ะ อืม
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นอันนี้คือปทุมทัศน์นะคะ
อย่างเห็นใช่ค่ะ ใช่ทีนี้คนจะชอบเข้าใจว่าช้างส่วนใหญ่เนี่ยช้างมีเฉพาะช้างเผือกที่เป็นช้างมงคล
อืม
แต่จริงๆถ้าได้ศึกษาแล้วเนี่ยจะเห็นแล้วมันไม่ใช่เฉพาะช้างเผือกช้างมีหลายสีมากที่เขาบันทึกที่โบราณท่านบันทึกไว้แล้วเราก็เห็นจริงๆอย่างช้างสีทองแดงอย่างเงี้ยตามพระหัสดินอย่างเงี้ยเป็นช้างสีทองแดงใช่ไหมคะก็ไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นช้างเผือกเสมอไปเท่านั้นค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะอืม
อันนี้ก็คือเป็นตระกูลช้างที่เรา มีอยู่เจออยู่ในตำราค่ะ
แต่ในตำราก็ยังจะมีแยกจำแนกอีกเป็นหมวดหมวดหมู่หมู่ของแต่ละตระกูลอีกนะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะค่อนข้างเยอะ
เยอะ
อย่างปัจจุบันที่เราเห็นช้างทั่วไปที่เป็นท่องเที่ยวเนี่ยส่วนมากก็จะเห็นเหมือนต้องมีขออะไรเงี้ยมันก็เหมือนจะสังกัดเหมือนกับช้างอะไรนะคะอัศนีอะไรอย่างงี้แพ้พงแบบนั้น
อ๋อ
หรือเปล่าคะ
ก็ อาจจะเป็นช้างธรรมดาอาจจะไม่ได้จัดเข้าตระกูลไหนก็ได้ค่ะ
เป็นช้าง อ๋อไม่ได้จัดเข้าตระกูลก็คือเหมือนเป็น
ใช่ก็คือเหมือนเป็นการใช้งานของเขาค่ะก็คือถ้าเราจะดูอันนั้นเราต้องดูละเอียด
พื้นบ้าน เป็นช้างพื้นบ้านใช้งานทั่วไป อ๋อค่ะ
ดูจะมีลักษณะเฉพาะของเขาอยู่อย่าง บางทีดูกระทั่งว่า เส้นขนที่ออกมาจากรูขุมขนของช้างเนี่ย
อืม
บางทีบางตระกูลเนี่ยต้องมีสองเส้นนะ
อื
อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะดูแล้วดูผิวกายว่าต้องตรวจสอบอย่างละเอียดใช่ค่ะ
มค่ะ คือต้องตรวจสอบก่อนก่อนที่จะจัดเข้าตระกูลว่าอยู่ตระกูลไหนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างช้างของที่ทราบนะคะก็จะมีหลายตระกูลแล้วก็มีหลายพงศ์ <chuckles> ค่ะอย่างของ ประเทศไทยอะค่ะช้างที่สำคัญสำคัญนะคะในแต่ละรัชกาลก็จะมีด้วยใช่ไหมคะพี่
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะช้างคือสำคัญเหมือนสมัยในอดีตเนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ
ที่บอกไปว่าเหมือนเป็นยุทโธปกรณ์อย่างหนึ่งเลยทีนี้เมื่อได้ช้างมาเนี่ยต้องมาผูกดวงก่อนด้วย
ค่ะ
เมื่อลักษณะครบตามลักษณะตระกูลช้าง มงคล ก็จะต้องมีการผูกดวง ตั้งชื่อ
ค่ะ
แล้วก็มีการสมโภช
อืม
นะคะขึ้นระวางแล้วก็มีอย่างที่เรามีวรรณกรรม ที่เป็นดุษฎี สังเวยกล่อมช้างเนี่ยค่ะก็คือจะใช้ในพิธีสมโภช
ต้องใช้ในพิธีนี้สมโภชค่ะ
ใช่ค่ะเขาจะดูลักษณะว่า ช้างอยู่ในตระกูลไหนแล้วก็ ตั้งชื่อ ชื่อก็จะสอดคล้องไปกับตระกูลก็คืออาจจะมีคำที่บอกว่าอันนี้มีคำว่าวิษณุพงศ์อิศวรพงศ์ก็คือจะ อยู่ในชื่อของช้างนะคะในแต่ละรัชกาลที่ตั้งทีนี้ช้างในแต่ละรัชกาลเนี่ยค่ะไม่ได้ว่าจำเป็นจะเฉพาะต้องเป็นช้างมงคลอาจจะเป็นลักษณะเข้ากันนั้นก็อาจจะเป็นแค่ช้างสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็เอาไว้ใช้ในพิธีอย่างเช่นขบวนกฐิน
ค่ะอืม
นะคะหรือขบวนเสด็จอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ก็คือถือว่าเป็นช้าง ในรัชกาลเหมือนกันแต่ละรัชกาลก็ แล้วแต่ว่าจะเจอค้นพบช้าง มงคลช้างที่เข้าหลักเกณฑ์เนี่ยมากน้อยก็ต่างกันไปแต่ละรัชกาลค่ะ
อ๋อเรามีลายนามทำเนียบอะไรไหมคะพี่เจี๊ยบคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็มีทำเนียบนามที่นิทรรศการนะคะก็จะมีทำเนียบนาม ของช้างในแต่ละรัชกาลแล้วก็จะมีที่เราจัดแสดงไว้ก็คือจะมีหนังสือสมุดไทยที่ผูกดวงของช้างนะคะ
ค่ะ
สมัยรัชกาลที่หนึ่ง
อื
ค่ะอันนี้เราก็จะจัดแสดงไว้ว่าผูกดวงยังไงการให้ชื่อช้างยังไงค่ะก็จะมีจากตัวฉบับจริงเลย
ม อ๋อมีฉบับจริงจัดแสดงอยู่ในที่นิทรรศการแห่ง่นี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ
ที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่เราก็นั่งอยู่ในห้องจัดแสดงนะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ ตัว ที่เราเห็นด้านหลังสมมติท่านผู้ชมจะมองเห็นนะคะที่เป็นสีๆเนี่ยค่ะ ภาพทั้งหมดเนี่ยนะคะที่เรามาจัดแสดงคือเป็นสีที่บันทึกลงในสมุดบันทึก
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นสีจริงเป็นสีจริงที่ยังชัดเจนอยู่
ค่ะเอกสารโบราณค่ะ
นะคะที่เรารวบรวมมาเนี่ยเราไม่ใช่ว่าได้มาจากเล่มเดียวเราได้มาจาก หลายเล่มหลายๆเล่มทีนี้คือในการจัดนิทรรศการเนี่ยจุดประสงค์ก็คือ ถ้า เราอ่านแต่ตัวหนังสือเนี่ยเราก็จะไม่เห็นภาพที่เขาอาจจะบรรยายว่าช้างมีลักษณะงาอวบขาเล็บเท้าเป็นสีนั้นสีนี้หรือว่าลักษณะผิวกายเป็นสีต่างๆมันก็มองไม่เห็นภาพเราก็เลยรวบรวมมา ให้ เก็บเอาไว้ที่นิทรรศการเนี่ยค่ะรวบรวมมาให้เห็นว่าผู้ที่เข้ามาชมเนี่ยก็จะได้เห็นภาพจริงไม่งั้นมันจินตนาการไม่ออกว่าช้างมีสียังไงกระทั่ง
อือฮึ
ช้างลายตกกะเหมือนลายจุดอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
เราก็ไม่คิดว่ามันจะมีใช่ไหมคะเราก็จะรวบรวมมาจัดแสดงในนิทรรศการในครั้งนี้ค่ะคือจะได้เห็นภาพแล้วก็คือเราก็อยากให้
จะมีอ๋อค่ะ ค่ะ
คนไทยรู้สึกว่ารักช้างสงสารช้างแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์หรือดูแล เพราะว่าอย่างน้อยก็คือเขามีบุญคุณกับประเทศชาติเราอะ
อืมคืออยู่มากับเรามาตั้งแต่สมัยโบราณ
ใช่ไหมอะช่วยรักษาแผ่นดินมาแล้วก็
ค่ะ
อยู่คู่กับเรามาก็อยากให้ว่าเห็นคุณค่าเขารักเขาอย่าไป <laughs> รังแกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ ใช่ปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นว่าเขานำช้างอะนะคะเที่ยวมาเดิน
ใช
เดิน่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยโอเค ใช่เพราะเขาเคยอยู่กับพื้นดินที่มันมีความชุ่มชื้นช้างเขาจะไม่ร้อนเขามาอยู่บนถนนคอนกรีตเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
น่าสงสารเหมือนกันนะคะใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ถามพี่เจี๊ยบอีกอย่างค่ะอย่างช้างเอเชียกับช้างแอฟริกาเนี่ยมันก็คือเขาบอกช้างเอเชียเนี่ยจะมีความฉลาดใช่ไหมคะเฉลียวฉลาดกว่าช้างทางแอฟริกาค่ะ
ค่ะ ก็แล้วแต่ ตาม ลักษณะของสายพันธุ์ก็จะต่างกันอย่างช้างแอฟริกาก็จะตัวใหญ่กว่า
อืม เหมือนหูเขาจะใหญ่ๆใช่ไหมคะเคยคะอืม
ตัว หูใหญ่ขาใหญ่ก็จะต่างกันไปกับช้างเอเชียแต่ทีนี้ความฉลาดเนี่ยมันก็ คงจะ ถ้าได้รับการฝึกฝนอะคิดว่ามันไม่น่าจะต่างกัน
ที่เราเห็นว่าเขาสามารถวาดรูปได้
ใช่ใช่ค่ะทีนี้ช้างแอฟริกาส่วนใหญ่จะอยู่ในป่าเขาก็ไม่ค่อยได้เอามา
ซึ่งมีความ ค่ะค่ะ ฝึกฝน
ฝึกฝนเหมือนของเราของเราเนี่ยก็คือเรามีวิชาของเราเองเนี่ยคชศาสตร์อย่างเงี้ย
อืม ค่ะอืม ค่ะสามารถฝึกเขาได้เลย
หรือว่าใช่สามารถฝึกฝนเขาได้เพราะว่าจริงๆช้างเป็นสัตว์ฉลาดรู้มากแล้วก็รู้บุญคุณเจ้าของด้วยรักเจ้าของถ้าเลี้ยงเขาดีๆอะค่ะ
อื ม ค่ะก็เหมือนคนในครอบครัวเลยนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะอย่างของบ้านเราก็จะมีทางภาคอีสานนะคะที่เขาจะมีหมู่บ้านช้างที่จังหวัดสุรินทร์นะคะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่มีช้างหลายๆแล้วก็ดูแลกันอย่างเป็นครอบครัวเลย
ใช่ ค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงท้ายอยากให้พี่เจี๊ยบพูดถึง นิทรรศการแล้วก็เชิญชวนท่านผู้ชมเข้ามาเยี่ยมชมอะค่ะ
ก็ความตั้งใจของเราอย่างที่บอกนะคะว่านิทรรศการของ ช้างมงคลครั้งนี้ เราอยากให้ รวบรวมภาพของช้างทั้งหมดเนี่ยเอามาจัดแสดงให้คนได้ชมได้เห็นเพราะไม่งั้นคือถ้าเป็นแค่ตัวหนังสือจากในหนังสือหรือว่าจากในหนังสือสมุดไทยเนี่ยมันก็มองไม่เห็นภาพเราก็เลยพยายามที่จะรวบรวมภาพจากหนังสือสมุดไทยหลายๆเล่มที่มีอยู่ ใน สำนักหอสมุดแห่งชาติเนี่ย เอามาจัดแสดงเพื่อที่จะ ได้เห็นว่าช้าง มงคลเนี่ยมีลักษณะยังไงมีกี่ตระกูลมีความเป็นมายังไงแล้วก็มีกี่ชนิด แล้วก็ภาพเนี่ยไม่อยากให้คนเข้าใจติดแต่ว่า ช้างมงคลต้องเป็นช้างเผือกเท่านั้นแต่จริงๆช้างมีหลากหลายสีมีหลากหลายตระกูล นะคะก็คือเราก็มีเรื่องการทำเนียบนามช้างมาประจำรัชกาล ในราชวงศ์จักรีอะค่ะตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่9เราก็ได้รวบรวมมา ให้ ผู้ที่เข้าชมเนี่ยได้ชมแล้วก็จะได้ พบกับหนังสือสมุดไทยฉบับจริงๆเลยที่เราจะให้ดูว่ามีการผูกดวงมีการตั้งชื่อเป็นลักษณะเฉพาะของคนไทยเรานะคะในสมัยรัชกาลที่1ทีนี้นิทรรศการเนี่ยสามารถเข้าชมได้ทุกวันเลยนะคะไม่เว้นวันเสาร์อาทิตย์เลยจันทร์ถึงศุกร์ 9 โมง ถึง 4 โมงครึ่ง นะคะทุกวันยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ นะคะ เราจะแสดงที่อาคาร2ห้องวชิรยาน 2 3 นะคะสำนักหอสมุดแห่งชาติค่ะ
อาคารนี้จะอยู่ด้านหลังอาคาร
อยู่ด้านหลังอาคาร1ค่ะ
ค่ะตรงที่ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวหาไม่เจอค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะพี่ศิวพรเฉลิมศรีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นักภาษาโบราณนะคะชำนาญการพิเศษจากสำนักหอสมุดแห่งชาติที่มาให้ข้อมูลนะคะในตอนเล่าเรื่องช้างมงคลนะคะ
ค่ะ
ผ่านเอกสารโบราณค่ะในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะจะขอแนะนำโบราณวัตถุชิ้นสำคัญที่นำมาจัดแสดงในนิทรรศการพิเศษเซรามิกแห่งแหลมทองและแดนอาทิตย์อุทัยสานตำนานสายใยไม่เสื่อมคลายในพณิชยวัฒนธรรมโลกค่ะ จานเคลือบทรงแปดเหลี่ยมขนาดเล็กเขียนลายเป็นสีนะคะรูปชาวจีนและภาพทิวทัศน์เป็นจานขนาดเล็กสำหรับวางตรงกลางถาดสำรับอาหารเพื่อใส่เครื่องเคียงประเภทผักดองหรืออาหารอื่นๆที่มีรสชาติเค็มจัดในวัฒนธรรมญี่ปุ่นบนโต๊ะอาหารจะเรียกจานแบบนี้ว่าเทชิโอซาระหรือจานเกลือขนาดเท่าฝ่ามือนะคะ เพราะเดิมเนี่ยใช้สำหรับใส่เกลือเพื่อวางในสำรับอาหารปัจจุบันเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเซรามิกแห่งคิวชูประเทศญี่ปุ่นค่ะ ทั้งนี้นะคะผู้ที่สนใจสามารถเข้ารับชมโบราณวัตถุชิ้นดังกล่าวค่ะได้ในนิทรรศการพิเศษนะคะเรื่องเซรามิกแห่งแหลมทองและแดนอาทิตย์อุทัย สานตำนานสายใยไม่เสื่อมคลายในพิพิธวัฒนธรรมโลกตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ 14 ธันวาคม 2565 ในวันพุธถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ พระที่นั่งศิวโมกขพิมานพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะ สำหรับในสัปดาห์หน้าค่ะ รายการไขความรู้จากครูกรมศิลป์จะนำเสนอในตอนเซรามิกแห่งแหลมทองค่ะและแดนอาทิตย์อุทัยสานตำนานไม่เสื่อมคลายค่ะในพาณิชยวัฒนธรรมโลก โดยวิทยากรที่จะมาให้ความรู้นะคะได้แก่ท่านรองอธิบดีกรมศิลปากรท่านรักชนกโคจรานนท์ค่ะดำเนินรายการโดยคุณสิทธิพรผานักวิชาการเผยแพร่กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ในวันพฤหัสบดีที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 45 นาทีโดยประมาณค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการนะคะได้ทาง Facebook Live กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม Facebook Live กลุ่มเผยแพร่กรมศิลปากรและอีกหนึ่งช่องทางคือ YouTube Channel กรมศิลปากร รายการไขความรู้จากครูกรมศิลป์เพื่อท่านจะสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของกรมศิลปากรนะคะสำหรับในวันนี้นะคะดิฉันและท่านวิทยากรต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ